ได้ยินข่าวว่าไปห้างผู้เดียวบ่มื้อนี้
ว่าจะลงทุนอะไรสักอย่าง เออ ไปย่างเล่นไปนั่งเบิ่งคนไปซ้อมการใช้เงินคนสิแม่หำเพราะว่าเฮา
คิดพ้อเจ้าของพ้อบ่
เออแม่นไปคิดพ้อเจ้าของว่าเปิดคันแม่นแต่เก่าจั่งซี้ อันแต่สมัยดังเนาะว่าแต่สมัย เฟื่องฟูบ่เขาเอิ้นเนาะ
อืม
เฮาเฟื่องฟูแหม ใช้เงินว่าซั่นบ่คิดจักเม็ดมื้อนี้ กว่าสิเอาออกแต่ละบาทโอ้กูคือทุกข์แท้
อืม
ก็เลยได้ย้อนหลังว่าโอ้คันแม่นกูเก็บแต่กี้กูก็สิรวย <laughs>
ก็เลยได้โพสต์แม่นบ่
เออก็เลยได้โพสต์เออ
ซื้อหยังก็กินยาก <laughs> เสียดายเงิน
เออ ก็บ่ได้เสียดายปานนั้นดอกหำแต่ว่ามันหมายถึงว่ามันมีความยั้งคิดกว่าเก่าจั่งซี้แหมเฮาอายุหลายขึ้นจั่งซี้แหมความหมาย แต่ แต่กี้เฮาอยากซื้อหยังเฮาก็ซื้อโลดซื้อโลดซื้อโลดเนาะ มื้อนี้ เบิดเงินก็ได้เบิดเงิน1,000กว่าบาทอยู่ดอกว่า
อืมบ่หลายดอก
ได้เสื้อออกกำลังกายสี่ตัวกับกระเป๋าใบหนึ่งกระเป๋านี่200เด้เนี่ย200เด้เนี่ย
อืม อืมจั่งซี้ล่ะมันงาม
สิไปใส่สมุดอัน สมุดก่อนลำ ของก่อนลำอัน cover ให้เพิ่นอยู่ ชุดหนึ่งกับสิไปงานขาวดำให้เพิ่นเตรียม